สวัสดีค่ะกุหลาบบ้านกุลนะคะ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบแปด นะคะ ก็ขอส่งท้ายปีเก่าเลยนะคะ วันนี้จะพาไปเที่ยว ไปเที่ยวหรือไปดูสวนขายต้นไม้ดอกไม้คือตลาดนัด ตลาดนัดต้นไม้ดอกไม้นะคะ วันนี้จะพาไปเที่ยวส่งท้ายปีแล้วกันนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนมีความสุขนะคะ ส่งท้ายปีแล้วก็ปีหน้าด้วย <laughs> เป็นปีที่ดี ไม่ว่าจะเป็นปีนี้หรือปีหน้านะคะ ก็ขอให้เป็นปีที่ดี แล้วก็สวนกุหลาบก็ปลูกกันไปเรื่อยๆค่ะ อย่าท้อนะคะ ทำไปเรื่อยๆ อันไหนมีความสุขก็ทำไป เดี๋ยววันนี้หนูจะพาไปเที่ยวค่ะ ไปดูร้านขายต้นไม้ดอกไม้กันนะคะ ที่บ้านก็ไม่ค่อยมีอะไรวันนี้ แดดดีมากค่ะ แดดดีแดดอุ่นนะคะ ไม่เหมือนเมื่อวานลมแรงหนาวเย็นนะคะ แล้วมาเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ มาถึงแล้วนะคะ ตลาดนัดต้นไม้ดอกไม้นะคะ ชื่อฮานะฮานะอิจิบะนะคะ ขอถอนนิดนึง วันนี้คนไม่เยอะค่ะ คนน้อยมาก สงสัยเขาจะเตรียมตัวหยุดกลับบ้านปีใหม่ คนญี่ปุ่นเขาจะต้องทำความสะอาดช่วงนี้นะคะ ทำความสะอาดบ้านช่องอะไรอย่างเงี้ย เขาเริ่มหยุดกันวันนี้แล้วล่ะค่ะ นี่ค่ะ รวมๆนะคะ ตลาดนัดใหญ่ค่ะ คนน้อย เห็นแวบๆกุหลาบก็ลงแล้วนะคะ ไปค่ะ ไปดูกัน ตามหนูมา ลมแรงนะคะ หนาว ไปค่ะ วันนี้คนน้อยมากนะคะ ถูกใจเลยค่ะ คนไม่ค่อยมีนะคะ ลานจอดรถก็โล่งเลยค่ะ นี่ค่ะ ต้นกุหลาบ ต้นเล็กต้นใหญ่นะคะ ราคาไม่เท่ากันนะคะ เนี่ย อันนี้ก็จะถูกหน่อยนะคะ ร้อยเยน สองร้อยกว่าบาทค่ะ นี่ค่ะ ร้อยเยนนะคะ สองร้อยกว่าบาท อันนี้ กระถางมันเล็กนะคะ กระถางมันเล็ก เคยซื้อไปปลูกค่ะ บางต้นก็รอด บางต้นก็ตายนะคะ เนี่ย แต่ถ้าจะเอาก็ต้องดูกิ่งที่มันเขียวๆนะคะ สวยๆหน่อย กิ่งที่มันเป็นน้ำตาล น้ำตาลก็อย่าเอา นี่ค่ะ อันนี้ออกใหม่ คาวาโมโต้โรสนี่ก็มีชื่อเสียงเรียงนามนะคะ ยูเมะเลยล่ะค่ะเนี่ย คาวาโมโต้ แพงนะคะ คาวาโมโต้โรส เอ่อ เดวิสค่ะ เดวิสอยู่ตรงนี้ ถังเขียวๆเนี่ย ออกมาแล้วนะคะ แพงกว่าปีที่แล้วค่ะเนี่ย แพงกว่าปีที่แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ราคา หนึ่งต้น สองพันยี่สิบสี่ อันนี้นิว หมายถึงออกใหม่นะคะเนี่ย ออกใหม่ เคเซนโรสค่ะ อันนี้เคเซนโรสนะคะ กุหลาบค่ะ กุหลาบ แต่ยังไม่เยอะมากนะคะ ออกอยู่แต่ยังไม่เยอะมาก เดวิสค่ะ วันนี้อาจจะซื้อเล็กๆน้อยๆนะคะ ยังไม่ซื้อเยอะนะคะ ช่วงที่กำลังดีนะ ช่วงมีนาพฤษภานะคะ มันจะแตกตาแล้ว อันนี้มันยังไม่แตกนะคะ แต่ก็ซื้อไปปลูกได้ค่ะ ไม่เป็นไร กิ่งก็โอเคอยู่ ดูกิ่งสวยๆเขียวๆใหญ่ๆเนี่ยแหละค่ะ เนี่ยเนี่ยแบบเนี้ย เนี่ย ถือว่าโอเคอยู่ เขาเพิ่งขุดมาปลูกนะคะเนี่ย กิ่งพวกนี้จะเลี้ยงมาแล้วประมาณสองปีนะคะ สองปี เขาเรียกโอไนนะคะ อันนี้ถูกครึ่งราคา แต่ไม่แนะนำให้ซื้อค่ะ เพราะว่ามันคงไม่รอดหรอก สองพันห้าร้อยเยน เซลค่ะเซล กิ่งก้านมัน หนูเคยซื้อนะคะ ชอบซื้อพวกนี้ไปลองปลูกส่วนมากก็ไม่ค่อยรอด อันนี้เดบารุนะคะ ของเดบารุ กิ่งดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ กุหลาบฝรั่งเศสนะคะ เดบารุ ถือว่าน้อยค่ะ ยังไม่เยอะนะคะ อืม น่าจะเป็นปีใหม่นั่นแหละ ไปเดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นกันต่อค่ะ ข้างในนะคะ หนูปีหนึ่งมาบ่อยนะคะร้านนี้ เนี่ย จากบ้านมาก็ประมาณชั่วโมงกับสิบห้านาทีนะคะ ขึ้นทางด่วนมานะคะ ถือว่าไกลนะ มาเขตนาโกย่าเลยค่ะนะ นากาชิมะสปาเลนโด นากาชิมะนะ นามานาโนซาโตนากาชิมะนะคะ มาการเร็ตเยอะมากเลยค่ะ ไปดูมาการเร็ตกัน ดอกไม้หน้าหนาวนะคะ ดอกไม้หน้าหนาว กระถางใหญ่ก็แพงนะเนี่ย กระถางใหญ่ ถ้าจะซื้อก็ซื้อกระถางเล็กไปเลี้ยงค่ะ นี่สวยเลย ไปดูข้างในกันค่ะ วันนี้จะพามาเที่ยวนะคะ ก่อน สิ้นปีค่ะ ปิดท้ายสิ้นปีนะคะ อันนี้ไว้ตั้งหน้าบ้านหรือหน้าร้านนะคะ เนี่ยเขาจะต้องมีไม้ไผ่เนี่ย มีกระถางมีดินค่ะ ข้างหลังนั่นเป็นซุ้มนะคะ กระถางดินมีมีครบแล้วเข้ามาในเนี้ย เปลี่ยนสีสวยเชียว มันหนาวมันก็เลยเปลี่ยนสีนะคะ ดอกอะไร ไอวี่หรือเปล่า มะนาวมีนะคะ ผลไม้ที่กินได้ อันนี้เขาเรียกต้นไม้เรียกทรัพย์นะคะเนี่ย กำลังดอกเลย สวยนะคะเนี่ย ดูสีมันสวยมากเลย ดำๆแดงๆนะคะ ต้นประมาณร้อยบาท สีสวยเลยอ่ะ อยากอยากลองปลูกดูนะคะเนี่ย เดี๋ยวหนูจะไปเลือกกุหลาบก่อนนะคะ ไปเลือกกุหลาบ ไหนๆมาแล้วก็ต้องเอานะคะ อันนี้เป็นที่แรกนะคะ เดี๋ยวจะไปอีกที่หนึ่ง ต้นไม่แพงค่ะ ยี่สิบกว่าบาท แบบยกกระถางขายก็มีนะคะ เป็นต้นก็ได้ ยกกระถางก็ได้ แล้วแต่เรา กลับมาหากุหลาบแล้วนะคะ นะเดี๋ยวหนูจะไปเลือกกุหลาบแล้วกัน นะเดี๋ยวมาดูอีกทีว่าจะได้กี่ต้นนะคะวันนี้ อันนี้ดูแล้วกิ่งไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ กิ่งของเดวิสนะคะ หนูจะเอาต้นเล็กๆแถวนี้ล่ะ ต้นใหญ่ยังไม่เอา อืม อันนี้น่าเอานะเนี่ย ดูกิ่งก้านสีสวยมากเลย นี่ค่ะ อืม กิ่งแดงสีสวยเลยค่ะ น่าเอานะเนี่ย กิ่งใหญ่ด้วย ราคานี่ค่ะ ตีซะสี่พันเยนนะคะเนี่ย อันนี้น่าเอา คาวาโมโต้นะคะ นี่ค่ะ จะซื้อแถวนี้แหละค่ะ <laughs> จะลองเอาไปปลูกดู จะรอดหรือเปล่า บางทีก็รอดนะคะ ต้นเล็กๆนี่แหละค่ะ ต้นละพันเยน โอเคค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่นะคะ ขอเวลาเลือกต้นไม้แป๊บนึงแล้วมาเจอกันใหม่นะคะ